สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้ครูทิพย์พามาอ่านหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 3 ค่ะ เรื่องอะไรนะ เพื่อนกันค่ะ จากภาพบทที่ 3 เพื่อนกัน มีใครบ้างคะ จากภาพนี้ มีใบโบก ใบบัว ภูผา มีเพื่อนๆ มีไก่ มีวัว มีนกด้วยหลายตัวด้วยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอ๊ก แอ๊ก เพื่อนกัน ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป หา เด็ก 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 ดู ภูผา เด็ก เด็ก ดู ลูกช้าง เด็ก เด็ก ดีใจ เรียก ใบโบก เด็ก เด็ก ดีใจ เรียก ใบบัว ไก่ จ้อง เพื่อน ช้าง ตัว โต ลูกช้าง ชู งวง ร้อง แอ๊ก แอ๊ก ภูผา ดีใจ เรา มา เป็นเพื่อน กัน อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ อ่านสระ เอ อ่านว่า เอ แอ อ่าน ว่า แอ อ่านเลขไทย 6อ่านว่าหก 7อ่านว่าเจ็ด 8อ่านว่าแปด 9อ่านว่าเก้า 10อ่านว่าสิบ อ่านแจกลูก คำสระเอ กอเอ เก ตอเอ เต ปอเอ เป ฉอเอ เฉ หอเอ เห ลอเอ เล วอ เอ เว ต่อไปคำสระแอค่ะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ฉอ แอ เฉ หอ แอ เห พอ แอ แพ ลอ แอ เล อ่านสะกดคำ คำ พยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า เก กอ เอ กอ เอ เก เห หอ เอ หอ เอ เห เร รอ เอ รอ เอ เร แต ตอ แอ ตอ แอ แต เฉ ฉอ แอ ฉอ แอ เฉ แล ลอ แอ ลอ แอ แล ฝึกอ่าน ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็กตัวเล็กกว่าลูกช้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูทิพย์ในช่อง YouTube พรทิพย์พันธเสนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ